เบรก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  มาพี่ สวยเนาะ
งามเนาะ
สวย
อู้แก ขับรถแรงมากผมฉันปิวเวิร์ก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 เลย ดูสิมันเพิง
จริงๆแล้วมันไม่ใช่รถมันคือ
อย่าบอกเดี๋ยวว่า มันคือ ประธานบริษัท
บอแมน จริงแล้ว มันคือจรวด
อ๋อ เออแกมื่นก็สอบแล้วนะเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ฟังนะข้อสอบอะมันเหมาะกับคนฉลาดส่วนพวกเราอะ ก็เอาตัวรอดไปก่อนแค่ผ่านก็พอไม่ผ่านก็แก้
จะดีเหรอมึง
ดีสิแกลองคิดดูนะ ถ้าเราอ่านหนังสือติวทั้งวันทั้งคืนอะคงจะโทรมมากแน่เลยบางคนน่ะฉันเห็นนึกว่าผี
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละไม่ฉลาดไม่เป็นไร สวยไปก่อน
ใช่ปะไม่สลัดแต่สวย
เป๊ะเวอร์ จริงปะ
จริง2 บวก 3
8
ไอ้ฉลาดมากแม่1 บวก 9
โอ๊ยแกถามยากกว่านี้ได้ไหม1 บวก 9มันก็19ไง19ไง
19ไง
เด็กอนุบาลก็รู้
เก่งมากแก แกนี่จะสวยไหม
เออก็เป๊ะอยู่นะ
เออสวยมาก
เบิ้งอุ้ยหน้าคือขาวมาก
เออ
ขาวคอมากเออ
เออน่าเห็นไหม
หน้าสวยเนาะ
เอออันนี้ดูแกอันนี้ก็สวยนะเนี่ยลองเทียบหน้ากัน แก
สวยไหม
แก ฉันว่าฉันเจออ่ะ
ฮะ เจออะไรอ่ะ
คือ ข้างหลังหลังมึง
อหย่างของมึง
ผี ผี นั่นผี
ใส่ เขาบอกเขามาจากเจซิ
กูบอกเป็นผี
มึงเชื่อดอก
ตัวต่อจิ๊บตัวต่อ
กูบอกเป็นผี
พี่เจ้าคนนี้ เดี๋ยวนะ มันคืออุ่นๆวะ
หรือว่า มันอาจจะเป็นผีก็ได้ มันอาจจะเป็นซอมบี้
บ่ได้เป็นหยังทั้งสิ้นเป็นคนปกติ
เอา เป็นหยัง อย่าให้ติลา
หือเธอก็เป็นตาย้านโพดแต่ไปเห็นหยังมาคือสภาพแบบนี้
ฉันอ่านหนังสือเตรียมเข้าสอบ ติวจนบ่ได้นอน สภาพเลยโทรมแบบนี้
เห็นบอกกูบอกแล้วจิบ สวยแต่บ่สลาดดีกว่า
ซุมเธอพอสิซอยฉันได้บ่
ซอยหยัง
มื้อแลงฉันมีเดทกับผู้บ่าว แต่สภาพฉันเป็นแบบนี้ฉันเลยบ่กล้าไปเดท
เธอคิดถูกแล้วล่ะ ที่มาหาพวกฉัน
อีหลีบ่
ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนให้เธอสวย เธอก็ต้องโอนมาก่อน500
อ่ะ โอล่ะ
ว้ายโอนไวมากแม่
จิบโซ่ให้มันดูว่าเขาสวยแต่บอสลาดแบบเฮามันดีกว่า
จัดไป จัดไป
พร้อมค่ะ มา สวยแซ่บอะอาปาก
นี่ผมหยองมากแม่ สับมือเอาปากเอามือถือ โชว์อย่างนี้เหรอเออใช่ ก็ให้มันเบิดสิเอามือเกี่ยๆให้มันเบิดเลย นี่อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ย เอออย่างนี้แหละสวยมากแม่ปากไม่ไหวหลอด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 อ่ะหลอดหลอดแป้งนิดนึงแป้งนิดนึงหน้าขาวแบบขึ้น อย่าขาวเหมือนพวกเรามา เนี่ยอ้อยนี่เนี่ยเก็บไว้เลยนี่เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
ปังแม่ปังไม่ไหวเห็นไหมพวกเราแต่งให้ก็เลยสวยไง
เออ เป็นคนขึ้นมาหน่อย ป๊าดฟังไม่ไหวเลย
จิบ แบ่งกันกับกูกูละ250ใจปะ ดี
มึงแน่ใจนะ ว่าสวยแต่ปืนนี่มันเลิศ เฮ้ยมื่นกระสบแล้วสลยาน
พวกเธออยากสอบผ่านบ่
อยากสิ
โอนมา1,000แล้วจะได้เธอหลอกเขาสอบ
เรียบร้อย
มึงไวเนาะ
แน่นอน เพื่อหน้าคนที่สดใส พ่อแม่จะได้ภูมิใจ
ภูมิใจตายละ หลอกเขาเจ้า
โอ๊ยน่ะก็เป็นอย่างดอก
เออสันมื้ออื่นพอกันเด้อ โอ๊ะส่วนเลยยังสไลด์อีกเนาะเฮานี่
เดี๋ยวนะ เขาขาดทุนตั้ง500พุ่นเด้
เออว่ะ
เจ็บฉันวะ บ่สวยแต่ฉลาดดีกว่าวะ บ่สวยก็ยังแต่งได้
เป็นหยัง
เบิ่งติล่ะ มันเอาความฉลาดมาหลอกเก็บเงินเฮา
เออบอกอีกก็ถูกอีกเนาะ
บัลลังก์ เธอกับฉันต้องอ่านติวดู
แมน ขับรถตีลังกา ก็ต้องอ่านหนังสือ นั่งขี่ก็ต้องติว
มันปังแกปะหนีเมื่อ
เออ
มารถ มาขึ้นรถ ฉันจะพา ติวไปนั่ง เปิดโทรศัพท์ติวไปนั่ง
ติวจีเผา
แต่ยัง
ติวอยู่เออไปไป
ไปติวไปนั่งอ่านฉันนั่งเปิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา